สวัสดีครับ นี้พบกับช่องทุ่มซิ่งนะครับ นี้จะมารีวิว wave ร้อยสิบตัว สองพันสิบเก้า ครับ นะครับ เจ้าของรถครับ
วิวไม่ดื้อครับ
นะครับวิวไม่ดื้อครับ ไปรีวิวไปข้างหน้าครับ
เอายังครับ
ขอบล้อนะครับ
หน้าก็เดิมๆครับ
ขอบล้อเดลครับ นะครับ
คู่นี้ สี่ร้อยแปดสิบ ครับ
สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ อันนี้ก็มาที่กองเลดครับ กองเลดราคาเท่าไหร่ครับ
กองเลดนี่ สองร้อยห้าสิบ
นี่ครับกองเลดปากปากโตครับ นี่ก็ไปข้างหลังนะครับ ข้อโหลดครับ ข้อโหลด
ข้อโหลดนี่ร้อยห้าสิบ
ชุดโซ่สเตอร์ครับ
โซ่เป็นของ อาร์ เค สเตอร์ สามสอง สิบสี่
แล้วก็สวิงอาร์มของริปเปอร์นะครับ
เก้าร้อยแปดสิบครับ
เก้าร้อยแปดสิบ มีเพลาแต่งครับ ก็มามือลิงมืออะไรครับ เก็บมือลิงเก็บสายเบรกยึดดำนะครับ
มือลิงตัวนี้ร้อยห้าสิบ
มือลิงร้อยห้าสิบ ยึดดำ
สายเบรก สายเบรกนี่จะไม่ผิดร้อย
ร้อยสิบ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบยึดดำนะครับ
ยึดดำนี่ร้อยหนึ่งครับ
อ๋อนะครับ
เป็นตัวยืดถ้าตัวธรรมดานี่เจ็ดสิบบาท
เบาะ เบาะกี่บาทครับ เบาะนี้ นี่เบาะปาดนะครับ
บอปาดนี่
ชั้นหนึ่งครับ
สี่ร้อยห้าสิบครับ
สี่ร้อยห้าสิบ นี่ครับ
เมืองรักกิโล
สภาพรวมๆครับของ wave ร้อยสิบสองพันสิบเก้าอย่างสวยเลยครับ
เดิมๆครับเครื่องหมกนะครับเครื่องหมก
เครื่องหมกครับ แคมท่อสเตอร์
ฟังเสียงปะครับ
เขาก็ต้องสตาร์ทรู้เลย
นะครับฟังเสียงครับ รถเดิมๆนะครับ เบิ้ลนิดนึงครับ เดี๋ยวนายมาครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย